สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง มื้อนี้มาบุกป่าอีกแล้วป้าลุง <laughs> สิเพิ่นอยู่ทางหลังของป้าลุงไอ้ ผู้อื่นไปบุญส่งเฮือแซวๆส่วนเฮาได้มาบุกป่า หมู่ก็ชวนไปอยู่เฮาบ่ได้ไปนำเพิ่น หมู่ก็ไปมื้อนี้แหละเพราะว่าบ่มีเงินไปเที่ยวกับเขาป้าลุง แต่ว่าเฮาน่ะมาบุกป่าขุดจิหล่อมื้อนี้ป้าลุงมากับ แม่ตาแล้วก็น้องคิดแล้วก็เฒ่าแม่สี่คนป้าลุงเอ้ย โอ้สุเพิ่นยังอยู่ทางหลังพุ่นเลย มาขุดอยู่หน้าลุงป้าลุงเอ้ยอยู่หน้าข้างหน้าอัน น้องอามี่บ่รับปลูกมันหลายๆพุ่นแหละไกลเติบ ขี่รถออกมา หน้าลุงป้าลุงเอ้ย สุเพิ่นยังโฆษณากันอยู่ กับป้ามาจอดไว้อยู่หน้าป้า อยู่ในบ้านก็เลยมาขุดจิโร่ถา รถก็จอดไว้อยู่หน้าลาวพุ่นแหละ โอ้สุเพิ่นยังเว้ากันอยู่ทางหลังพุ่นแหละป้ามาย้ายงัว เดี๋ยวสิพาไปลุยขุดจิหล่อนำกันมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย คนอื่นได้ไปบุญแซวๆเฮาได้มาขุดจิหล่อ โอ้ยอยากไปก็บ่ได้ไปป้าลุงเอ้ยบ่มีเงินคือหมู่ ไปขุดจิหล่อลุยขุดจิหล่อนำกันป้าลุงไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งป้าลุงเอ้ยเฮาสิได้จักโตมื้อนี้ มาสี่คน คุยจิหล่อมันอ้นป้าลุงเอ้ยพอแดดออกแล้ว นี่คุยมัน มีคนจับกล้องให้ป้าลุงเอ้ยเดี๋ยวขุดให้เบิ่งป้าลุงว่ามันสิเลิกหรือบ่เลิก นี่ บ่เลิกป้าลุงเอ้ย ของเฮา มีอยู่คุยจิหล่อนะป้าลุงเอ้ย เพราะว่ามาใกล้ดิหน้าลุงพี่ <laughs> เดี๋ยวสิขุดกับป้าลุง โอ้ พากันมาบุกป่าอีกแล้วป้าลุงเอ้ย ถือทั้งกระต่ายถือทั้งของ
น้องขีดนี่ที่บูเอากระด้าน้องขีดนี่ฉันเล่นนิดหัวแก้เสียใส่เลย
นี่นะ ป้าโท แกะเสือใส่ไปเลย
แม่ อ้าว
คนอื่นไปบุญแซ่ๆเฮาบ่หล่อป่านี่คืออยู่บ่ขีด
เพื่อหัวขาด
บ่
ฮะ
คนอื่นไปบุญแซ่ๆเฮาบ่หล่อป่านี่คืออยู่
แต่สางเขาบ่มี
เกินปุยมุย
ว่าแล้วก็ไป
<laughs> อ่ะ ลืมว่าซั่น
ว่าแล้วก็ไป
นั่นในคุยนี่ก็แม่นี่
ตัวบักใหญ่ตัวเดียว
มันบ่ซ้อนเนาะ กี่ซี่ มีอยู่คุยจิหล่อน่ะบ่ลงเลย พอได้ขุดอยู่ใครก็อยู่บ้านเฮาอยู่บ้าน
ขุดโอ้ บ้านเฮา บ้านเฮาบ่อยากมี
บ้านน้องอ้อยไปได้บ่ฮอด10โต
ใช่
ฮู้ยังซั่นหั่นน่ะ บ่แม่นบ่
สุดบ่
ว้าว
สองสามแหละ
ป้าเธอสอนสามว่าซั่น
ได้สามตัว
ฮู้เดียวสามโต
แม่น
ป้าโธ
สบายดีพี่น้องหูเดียวได้สามโต
โอ้ มื้อนี้แม่ตาพาเลาะป่า
แม่น
มันจะเกินหั่นนะ
คุยเดียวแม่นหูเดียวคุยเดียวหูหนึ่งมาพี่เด่น
ฮู้เดียว
ลูก
แต่ของแรกหูหนึ่งอยู่ในนี่นะหูหนึ่งมาพี่ดีนะสามโต
สามโอ้บ่ได้สิได้หลายอยู่ขนาด
ตัวแม่สองตัวผู้หนึ่ง
พันเด้อเอาให้มันฮอดพันโต
แม่น ไม่เอาหัวแรกเขาไม่สิได้
<laughs> มาให้มันคุ้มกับสมเสียน้ำมันโหลด
แม่นว่าอยู่
<laughs>
เอาสิเอาให้คุ้มอยู่
ว่าแต่คนเนี่ยสิไหวอยู่บ่
เด่นน่ะนะคุยนี่น่ะ ที่หลอกมันจากส้มทางเลยที่หลอกอะ
แคมทางบ่
แม่น ออกมาส้มทาง
มันจะเกินหานะด็อกเตอร์ คนอื่นไปบุญแซวๆส่วนเฮามาหาเหล่าป่า
ฮะต้น แม่น คนอื่นไปบุญส่งเฮือผู้ใดไปบุญส่งเฮือก็ซื้อข้าวจีมาฝากกันเด้อ
<laughs>
ขี่ปะเต้บ่
แม่น
เฮาน่ะเลาะแต่ป่าก็พอ บุญบ่เลาะก็ยาง
ต้นนี้ได้ตัวเดียว
ซึ่งว่า
ไหน หน้าบ่ท้องเหรอเด้ฟังไปหน้าบ่ท้องเหรอเด้
ก็มาถึง
เอออันเดียวไปเห็นน่ะก็หน้าอันหน้าบ่พ้นเด้
เฮาน่ะบ่ได้จื้อดอกว่าหน้าไผ
หน้าตะเคนหน้าตะเคนน่ะ น่ะ
ไปเผาเฮ็ดปวกให้แม่เนาะ
เทียงตะเคนตัวนี้ก็เทียงตาแหวน
เลาะไปนำกันเลยๆไปลงไง
มาแต่เต็มข้าวมาดำหน้าบ่พ้นไปเลย
ช่วงนี้จิรอน้ำมันแล้วก็ไข่พร้อมช่วงนี้
มาพี่หลอกเขาสิเลย
เฮ็ดปวกซ่องพญาอยู่
พระเจ้าเฮ็ดปวกออกอีกแล้วพี่น้อง
คอยสิ
<laughs>
น้องก็สิเลาะเฮ็ดปวกไปน้ำ
โตบ่ใหญ่แต่ว่า
ข่อยก็สิ
จิรอน่ะไข่แล้วช่วงนี้บ่ลงไง
เฮ็ดกะติย่างไปคุดจิหลอกข่อยก็สิแก้เฮ็ดปวกแล้ว
<laughs> ไปเลาะไปเลยๆเฮา จักโตลองคิดมื้อนี้ อ้าวจักเขาว่า <laughs>
ยังวะ
ต้องกินลืมหนักเพราะ
แนมหาแต่เฮ็ดปวก บ่ได้แนมหาควายจิหล่อเด้อ
ย่างเข้าไปบ่เห็นกระโตกเนาะ
<laughs> ว้าย
บ่เห็นข่อยดอกวัน
<laughs>
ฮอดสุฮอดหลดสุดเลยแหละสั่นไข่
ลิบๆบ่
ท่านใครหู
ว่า
<laughs>
อย่างนั้นได้เนาะไปหาอัน
เห็นกระโตกก็ซื้อได้นี่น่ะ
ไปหาเฮ็ดอยู่พุ่นเด้ปะเต้หมู่หนึ่งบนอันนา
สองตัว
บนน่ะเด้บน
ได้ตัวหนึ่งอะไรตัวหนึ่ง
ป่ง
เอาบาททองบาททองโอ้ยจังได้กับตัวหนึ่งเอาลื่นน้องอ้อยน้องอ้อนบ่นี่
เรียนมาอีแม่บ่
ฮาโธ่ ลุยกว่าเฮาค่ะแนวนี้จักหน่อยอันแม่ตาสิลื่น ปาดสังเกตปะลง น้องคิดกำลังเมาคุดจิหล่อ ยังบริพากันเมื่อง่ายๆไปไหน
เออ โอ้ย ออกว่าจัก
อะไร
โอ้ย
เดี๋ยวเราเห็นครัวปักใหญ่เด้สะคือบ่โคตรครัวใหญ่ จักไปหอดไซแล้วเฮานะจักอยู่ไซแล้ว <laughs> เขาพาเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆผู้แต่ละคน เฮาละคุณน้ำลังน่ะเทิงน่ะไปลงไง ป้าโธ่มือก็บ่อยากให้เว้า โอ้ ยังบ่เทิงอะนะ บ่เห็นว่าซั่น
ถิ่มเลย บ่เห็น
บ่เห็นจิหล่อสงสัยมันออกเพิ่นว่า เพิ่นน่ะไปทางใดเลยเนาะสองเถาน่ะ
จักเจ้าป้าเฮาบ่จัก
จักป้าเฮาอยู่ป่าแล้วเมื่อป้าแล้วบ่จ้า
ย่างซอดออกนี่เลยแหละ
จักสิซอใช้แล้วบาดนี่
ซอดเอานี่ก็ปลากันไป
เออ บ่จักทางไปแล้ว
ย่างสลูออกหน้าข้าเจ้าไปเลย มันก็เจ้าพามึง
แล้วก็จะพาเมื่อว่าซั่น ตอนนี้ก็ประมาณ10 โมงปลายเลยแหละปะดุงไง
เฮ้ย บ่
มีแต่ห้อยคุดเลย โอ้ยเหือแต่เหือเต้น
เฮ็ดปวกเด้อเฮ็ดปวกเด้อ
เมาว่าซั่น ตัวเขาเฮ็ดปวก
บ่ได้ตัวเด้อ
เลาะไปเรื่อยๆทุกคนนะยังอยู่ทางหลังพุ่นแหละปะลุงไง
บ้าน
ปะโถ บ้านหรือสันตัวเขาเฮ็ดปวกบ้านหรือสัน เขาสิแลนกับบ้านนี่ทีมของจิรอแลน เฮ็ดปวกบ่สุด แก่เสือใส่ว่าสัน อันไม่ได้บ่ถือกระตาเลยแก่เสือใส่เราอะ เอิดมาแก่เสือออกเรา จึงสิพากันเลาะพอใส่แหละปะลุงไง เริ่มหิวข้าวแล้วตอนนี้ก็ได้ แต่ว่าเลาะไปด้วยกันเรื่อยๆปะลุงเก่งยามได้สุคนสิพาเมื่อ น้ำไหลเย็นคักปะลุงไง สังเกตน้ำบริเย็นเย็น น้ำไหลตามคลอง น้ำก็ใสอยู่ปะลุงไง น้ำไหล บรรยากาศดี ลงน้ำเย็น อ้าว ไปกระย่างกายเซยคุยในนี่ แคบน้ำนี่ คุดก่อนปะลุง ใครแต่บโจกปะลุง สิคุดให้เบิ่ง มันจกมันเจอ ตัวบักใหญ่ ผูกจะรีบๆผูก ตัวที่สองปะลุง ปอโท ใหญ่กว่าฮอดที่มือเฮาอีก ป๊าดโธ่ ป๊าดโธ่ สังเกตปลาลุงผู้ โตเฮาอีหยังนี่ ออกมาแล้วปลาลุงเอ้ย หมุนออกมาแต่ป่าแล้วสิย่างไปหารถเลยแหละ
ไม่ใช่หมวก
ถิ่ม <laughs> มีฮอดหมวกถิ่ม <laughs> เอาเลยกุดให้มันเห็นได้
หากใหม่เนาะ
ข้าแต่หักไม้ว่าซาน
อ้าวมือน่ะเอาโจ๊กมาลดมือน่ะ
ขึ้นเอาจุก โอ้มันจิหล่อหลักออกบ่นี่
รับเฮ็ดเนาะ
บ่ มันจิหล่อเฮาหลักออกบ่นี่คือเห็นแต่หัวปลาลิบอยู่มันกัดของเอ้ย แม่จิหล่อกัดของนะอุ้ยมือ <laughs> ใช่มาเบิ่ง
สุดยอดบ่ใครกับ
มือแต่ละคนน่ะบ่โฟกัสมือเด้อบ่ลุงเอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งมือเด้อ
แห้งๆ
มา
ใช่
งานนี้ ป้า
ครึ่งของ
ปัด
ครึ่ง
เบิ่งเบิ่ง
กันเด้อปัดกันเด้อ
มันก็เดินมาคิดว่า
ใช่
อ่ะ
โอ้กินอยู่สองมื้อพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้
บ่เห็นแล้ว
เออไม่ก็
กินอยู่สองมื้อสองคืนหมดแหละ
สองคนบ่ โอ้แม่บ่วันใด เอาไหม
หยุดหยุด
สิบ่ปานใดแน่เด้บักหลายจะเฮ็ดแดง ป้า
โอเคได้สำเลย
ดอีแม่นะ
<laughs> บ่ซ้ำเฮาซ้ำหาซะ
ไปออกมาแม่
บ่แล้วสองคนน่ะพี่น้อง
ไปออกมาแม่ นี่มันอยู่นี่
มาเบิ่งดู
มัน
สองคน โอ้ลายเติบเด้อนี่ครับผู้
สองขยาอยู่เนาะ
เดี๋ยวเมื่อถอกไข่คู่ให้เบิ่ง
ป้า ดเกือบครึ่งของ
<laughs> เครื่องของไปเลยผู้ เบื่อเค้นไปเลย ตลอดเขาจะมาแล้ว
ทำบ่ทำโอ๊ยบ่ทำไม่อ้อนก็
มาฮอนนี่ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรในเด้อปะลุง
ดิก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 ก็ดีบ่ได้เด้
พอกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี
สบายดี